แต่ขอถามก่อนก่อนจะไป ใครได้ไล่ละพันแล้วยกมือหน่อยโอ้ แล้วใครเป็นกลุ่มแรกที่ได้หนึ่งหมื่นบาทจากรัฐบาลยกมือหน่อย โอ้โห เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ใครเป็นสาวๆหนุ่มๆหกสิบอัพยกมือหน่อยอ่า ถ้าลงทะเบียนแล้วก็รอไว้เลยนะจ๊ะเข้าข่ายเขาบอกว่ามาก่อนตรุษจีนนะไม่ได้มาในซองแดงนะแต่ว่ามาผ่านบัญชีแหละถูกแล้วนะคะเป็นเงินสดนะคนที่หกสิบกว่า มีสามรอบนะคะมีทั้งหมดสามรอบ
จะเป็นนัดสุดท้ายสำหรับการประชุมครม.ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังรายงานนะคะว่าจะมีการเสนอ สอง โครงการสำคัญสำคัญให้ที่ประชุมครม.ได้พิจารณาหนึ่งในนั้นก็คือโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจากการคัดกรองในเบื้องต้นมีผู้ที่เข้าข่ายได้รับสิทธิ์ดังกล่าวประมาณ สามล้านสองแสน รายค่ะพร้อมกับยืนยันนะคะว่านอกจากเฟสที่สองแล้วเฟสที่สามก็จะตามมาอย่างแน่นอนโดยวันนี้ทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ระบุว่าในการประชุมครม.สัปดาห์หน้ากระทรวงการคลังจะเสนอสองโครงการในการกระตุ้นกำลังซื้อครั้งใหญ่ให้ที่ประชุมได้พิจารณาซึ่งประกอบไปด้วยโครงการสนับสนุนเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้ผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีเบื้องต้นค่ะมีการคัดกรองผู้ที่จะได้รับสิทธิ์แล้วประมาณ สามล้านสองแสน คนโดยใช้งบประมาณ สามหมื่นสองพัน ล้านบาทซึ่งตามขั้นตอนหากว่าผ่านมติครม.แล้วก็จะมีการประกาศรายชื่อผู้ได้รับสิทธิ์ผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐจากนั้นก็กำหนดการโอนเงินให้ผู้ได้รับสิทธิ์ไปใช้จ่ายก่อนตรุษจีนในสิ้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สอดคล้องกันกับที่ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารที่เมื่อวานนี้นะคะได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดมหาสารคามและประกาศว่ารัฐบาลจะแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาททั้งหมดเนี่ยสามเฟส เฟสที่สองจะแจกให้ประชาชนนำไปใช้ก่อนตรุษจีนและยืนยันว่าเฟสที่สามเดินหน้าต่อแน่นอนค่ะ
แต่ขอถามก่อนก่อนจะไป ใครได้ไล่ละพันแล้วยกมือหน่อยโอ้ แล้วใครเป็นกลุ่มแรกที่ได้หนึ่งหมื่นบาทจากรัฐบาลยกมือหน่อย โอ้โห เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ใครเป็นสาวๆหนุ่มๆหกสิบอัพยกมือหน่อยอ่า ถ้าลงทะเบียนแล้วก็รอไว้เลยนะจ๊ะเข้าข่ายเขาบอกว่ามาก่อนตรุษจีนนะไม่ได้มาในซองแดงนะแต่ว่ามาผ่านบัญชีแหละถูกแล้วนะคะเป็นเงินสดนะคนที่หกสิบกว่า มีสามรอบนะคะมีทั้งหมดสามรอบ
<laughs> นอกจากนี้ทางกระทรวงการคลังค่ะยังมีโครงการ Easy e-Receipt ซึ่งจะเปิดให้ประชาชนสามารถนำวงเงินการใช้จ่ายมาลดหย่อนภาษีได้จำนวนไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ซึ่งจะเริ่มใช้จ่ายนะคะตั้งแต่กลางเดือนมกราคมไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการใช้จ่ายจะต้องซื้อสินค้าหรือบริการผ่านร้านค้าซึ่งอยู่ในระบบภาษีอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็สามารถออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างถูกต้องซึ่งหากมีการใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนเต็มจำนวนจะได้รับเงินคืนสูงถึงคนละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะสำหรับในปีนี้ได้ปรับรายละเอียดการใช้จ่าย ห้าหมื่น บาทแบ่งเป็นวงเงินแรก สามหมื่น บาทต้องเป็นการใช้จ่ายสำหรับการซื้อสินค้าและบริการที่กำหนดรวมถึงยังขยายสิทธิ์ให้สามารถซื้อแพ็กเกจทัวร์โรงแรมที่พักเช่ารถได้ค่ะก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวส่วนวงเงินที่สองอีก สองหมื่น บาทกำหนดให้ซื้อได้เฉพาะสินค้าและบริการของวิสาหกิจชุมชน โอท็อป ที่อยู่ในระบบภาษีอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าสามารถซื้อสินค้าจากร้านค้าวิสาหกิจชุมชนหรือ โอท็อป ได้ทั้ง ห้าหมื่น บาทเลยก็ได้ค่ะนอกจากนี้ยังอนุญาตให้ซื้อสินค้าผ่านร้านค้าออนไลน์ได้ด้วยภายใต้เงื่อนไขนั่นก็คือต้องเป็นร้านค้าของคนไทยที่สามารถออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้ส่วนสินค้าต้องห้ามก็คือไม่สามารถไปซื้อได้ค่ะคือสุราเบียร์ยาสูบน้ำมันก๊าซค่าใช้จ่ายระบบสาธารณูปโภครถยนต์รถจักรยานยนต์โทรศัพท์มือถือค่าอินเทอร์เน็ตเบี้ยประกันและทองคำเป็นต้นโดยคาดว่าโครงการนี้จะช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายได้ถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาทโดยที่รัฐบาลจะสูญเสียรายได้ราว หนึ่งหมื่น ล้านบาทแต่คาดว่าทั้งสองมาตรการนี้เมื่อรวมกับเงินในโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทที่จ่ายให้ชาวนาครบถ้วนแล้วจะเป็นแรงส่งกระตุ้นกำลังการบริโภคในช่วงไตรมาสแรกของปีหน้าโดยเศรษฐกิจไทยจะมีเม็ดเงินที่รัฐบาลใส่เข้าไปในระบบเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทและจะทำให้ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขยายตัวได้มากกว่าร้อยละสามที่สำคัญค่ะทั้งสามโครงการจะเป็นการกระจายดูแลความช่วยเหลือหลากหลายกลุ่มและจะครบทุกกลุ่มด้วยค่ะ
นายบุญสงฆ์ ทัพชัยยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานคณะกรรมการค่าจ้างหรือบอร์ดค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง เป็นประธานการประชุมบอร์ดค่าจ้างครั้งที่ สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อพิจารณาปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำตามนโยบายรัฐบาลที่ตั้งเป้าประกาศในอัตรา สี่ร้อย บาททั่วประเทศเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ใช้แรงงาน โดยในการประชุมครั้งนี้กรรมการไตรภาคีประกอบด้วยฝ่ายรัฐจำนวน ห้า คน นายจ้าง ห้า คน และลูกจ้าง ห้า คน รวมทั้งหมด สิบห้า คนเข้าร่วมครบองค์ประชุม โดยใช้เวลาหารือนานกว่า ห้า ชั่วโมง นายบุญสงฆ์แถลงผลการประชุมว่าบอร์ดค่าจ้างคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ สิบสอง มีมติในการประชุมครั้งที่ สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นชอบการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยให้ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มขึ้นในอัตราวันละ เจ็ดถึงห้าสิบห้า บาท เฉลี่ยร้อยละ สองจุดเก้า แบ่งเป็น สิบเจ็ด อัตราซึ่งพิจารณาจากค่าครองชีพและโครงสร้างทางเศรษฐกิจเป็นสำคัญโดยมีอัตราสูงสุดคือวันละ สี่ร้อย บาทและอัตราต่ำสุดคือวันละ สามร้อยสามสิบเจ็ด บาทโดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นวันละ สี่ร้อย บาทใน สี่ จังหวัดและ หนึ่ง อำเภอได้แก่ภูเก็ต ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นวันละ สามร้อยแปดสิบ บาทในอำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นอัตราวันละ สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาทในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวม หก จังหวัด เพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดห้า กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ หกสิบเจ็ด จังหวัดที่เหลือให้ปรับค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มขึ้นร้อยละ สอง การปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มขึ้นในครั้งนี้เป็นการปรับเพื่อให้แรงงานทั่วไปแรกเข้าทำงานสามารถดำรงชีพอยู่ได้ตามสมควรแก่มาตรฐานการครองชีพสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันรวมทั้งเหมาะสมตามความสามารถของธุรกิจในท้องถิ่นนั้นซึ่งการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำครั้งนี้จะทำให้ลูกจ้างได้รับประโยชน์จำนวน สามล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหกร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ปลัดกระทรวงแรงงานบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการค่าจ้างได้กระจายอำนาจการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำไปยังภูมิภาคโดยคณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดรวม เจ็ดสิบเจ็ด คณะ เพื่อนำข้อเสนอแนะอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของจังหวัดมาพิจารณาประกอบข้อเท็จจริงตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่ หก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปดสิบเจ็ด แบ่งเป็น สาม กลุ่ม คือกลุ่มที่ หนึ่ง ด้านความจำเป็นในการครองชีพของลูกจ้าง กลุ่มที่ สอง ด้านความสามารถในการจ่ายของนายจ้างกลุ่มที่ สาม ด้านเศรษฐกิจและสังคมโดยรวม โดยพิจารณาจากค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นเป็นปัจจัยสำคัญเพื่อให้ลูกจ้างมีค่าจ้างที่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตและพิจารณาอยู่บนพื้นฐานของความเสมอภาครวมทั้งรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายเพื่อให้นายจ้างลูกจ้างสามารถประกอบธุรกิจและดำรงชีวิตอยู่ได้ ทั้งนี้กระทรวงแรงงานจะนำเรื่องนี้เสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้มีผลบังคับใช้ต่อไป โดยผลการประชุมบอร์ดในครั้งนี้จะพยายามผลักดันเสนอเข้าครม.ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้มีผลบังคับใช้ทันเป็นของขวัญปีใหม่คนไทยวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด